ครับเป็นการเปิดป้ายนะครับ ครบรอบสองปีบ้าน BN ด้วยนะครับมุมเล็กๆของน้องไบร์ทน้องเนสนะครับ อ่ามอบให้กับ มูลที่บ้านภูมิเวชนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ช่วยตบมือดังๆนะครับอ่าเป็นพิธีเปิดตัวอย่างทางการในเป็นที่เรียบร้อยมอบสนามลานออกกำลังกายนะครับให้กับบ้านภูมิเวศนะครับ พลังอันยิ่งใหญ่นะครับของน้องไบร์ทกับน้องเนสนะครับตบมือดังๆครับ เอาละครับ พลังอันยิ่งใหญ่นะครับมอบให้กับบ้านภูมิเวศที่เรียบร้อยแล้วมุมเล็กๆครับบ้านไบร์ทกับเนสนะครับ เอ เอฟ เก้า ของเรานะครับตอนนี้ นะครับรวมพลังกันที่ยิ่งใหญ่นะครับ สนับสนุนโดยคนรักไบร์ทกับเนสนะครับ